ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกันทุกๆคนกันเลยนะครับ ก็ยังอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ก็วันนี้ก็พาน้องรอนานนะครับ มาขุดตอยูคานะครับ6 ไร่นะครับ ก็ น่าจะเอาให้เสร็จภายในคืนนี้นะครับ เพราะว่างานนี่เร่งหลายตัวนะครับ ทั้งงานถมที่งานถมดินนะครับ เมื่อวานไปกรุงเทพเพิ่งกลับมานะครับ วันนี้ก็มาถ่ายแมคโครขุดตอยูคานะ6 ไร่2 งานนะครับ ก็ไม่ใหญ่นะฮะ ก็มาดูความเร็วครับ ของเจ้า ZX 200-1นะฮะหรือว่า Hitachi นะฮะ คน ก็งานก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ บางงานก็ยากบางงานก็หมูนะครับ ปะปนกันไป ก็คันนี้น่าจะเป็น คันแรกของอำเภอเลยนะทุกคน น่าจะมีคันเดียวนะครับ ใครที่ว่า ฮิตาชิรุ่นนี้มีปัญหาก็ลองมาแล้วครับทำงานมา เกือบ3 เดือนนะครับ ก็ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับเปลี่ยนแค่สายไฮดรอลิกสายเดียวนะครับ กับบูชบุ้งกีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแค่นั้นเองนะครับ ที่ซื้อมานะครับ ก็ถือว่าคุ้มเงินนะครับ ดูครับ ความไวอาจจะเป็นรองโกเบนะครับ แต่ความแรงนี่รับรองว่าไม่เป็นรองแน่นอนครับ ก็ตอไม่ใหญ่นะทุกคนตอเล็กๆนะครับ ก็ฝากผลงานนะครับทีมงานแทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับ แต่ผมที่ขุดสระหรือว่าเคลียร์ลิงป่านะครับหรือว่าขุดตอนะครับขุดสระ หรือว่าต้องการอยากได้หินลูกรังนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่089เอ้ยไม่ใช่นะครับ098 368 0423นะครับ ติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับ ก็เป็นทีมงานงอกงอกแงกๆนะครับ อาทิตย์ก่อนนี่ก็ขุดตออยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่ขุดโพนนะครับ ดูครับกินสองเข้าฮอตไหมครับทุกคนกินสองเข้าฮอตนะฮะ ก็ขุดแล้วก็จะฝังนะครับ น่าจะ1 ไร่ผ่านไปแล้วนะครับเหลืออยู่5 ไร่นะทุกคน ดูครับไม่ต้องขุดอ้อมนะครับกินทีละสองเข้าฮอตเลยครับ ถึงเวลาก็ซ่อมนะครับก็ดูแลกันไปตามกาลเวลานะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ รถคันนี้นะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะครับ สำหรับกำนันใจนะครับเจ้าของเดิม จังหวัดตากนะครับ รถคันนี้เป็นเอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ภาษีขาดปีหนึ่งนะครับ คันนี้ถ้าจะขาย 960,000นี่จะมีคนสนใจไหมครับ ดูการทำงานเลยนะ ฝากระโปรงหลังที่เอาออกไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องร้อนนะครับ ก็ เวลาทำความสะอาดครับมันไม่มีขาค้ำนะครับ มันต้องใช้คนสองคนนะครับ ถึงจะทำความสะอาดได้นะครับคนหนึ่งจับฝากระโปรงไว้นะครับคนหนึ่งก็ทำความสะอาด ก็เลยตัดสินใจเอาออกนะครับ นี่ครับข้อดีของรถใหญ่นะครับก็คือ ทำงานไวครับ แล้วก็ ทันใจดีนะครับ คือข้อเสียของเขาก็คือจะกินน้ำมันเยอะกว่ารถเล็กเยอะนะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายยากนะครับ ที่จะแคบก็ไปยากนะครับ นี่คือข้อเสียของเขานะครับข้อดีก็คือทำงานไวนะครับ ทันใจดีนะครับ ดูเอาต้นไม้ลงนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ยาวเกินแล้วนะครับก็ลากันด้วย การล้มต้นไม้2ต้นนี้นะครับก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube แทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ